สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สำหรับก่อนอื่นก็จะขอตอบโต้คนไทยโลกสวยท่านหนึ่งนะครับ ที่ออกมาปกป้องเขมรนะ เกี่ยวกับคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ท้าวกาดำก็ได้ต่อว่าเขมรนะครับที่พูดไม่รู้เรื่องนะครับ อันนั้นก็คือเขมรที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ก็ได้คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าให้เรียกมวยไทยว่ากุนขแมร์อย่าเรียกว่ามวยไทยนะ และก็ห้ามนำมวยกุนขแมร์แพ้มาลง นะให้นำมวยกุนขแมร์ชนะมวยไทยเท่านั้นมาลงในช่องนี้นะครับ ในตอนแรกๆนะครับก็เลยตอบกลับไปว่าให้กลับไปดูที่บ้านคุณนะช่องของเขมรนะมีเยอะแยะนะมีแต่มวยไทยแพ้มวยเขมรทั้งนั้นนะครับนะแต่เขาก็ไม่ยอมนะซึ่งก็มีอยู่ประมาณ 20-30 คนนะก็ได้คอมเมนต์แรงขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็เปลี่ยนโจรสยามนะโจรสยามเนี่ยมีเกือบทุกคลิปนะครับนะ และต่อมา ก็คอมเมนต์ว่านี่คือหลักฐานของโจรสยามแล้วก็ได้ส่งลิงก์นะส่งลิงก์มาให้ท้าวกาดำดูพอกดเข้าไปนะครับก็เป็นรูปนะเป็นรูปของ พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 9 นะครับซึ่งก็ได้ใส่ชุดลายไทยนะ ใส่ชุดลายไทยแต่เขมรบอกว่า นี่คือโจรสยามมาแต่งชุดของเขมร นะ แล้วก็มีโจมตีนะโจมตีประเทศไทยเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีคำศัพท์ที่ใช้สอนเด็กเนี่ยคำว่าเสียม เสียมแปลว่าโจรนะครับนะซึ่งเขมรบัญญัติขึ้นมาใหม่หรือยังไงไม่รู้นะ เสียมแปลว่าโจรคำว่าเสียมนี่ก็หมายถึงสยามนะ สยามก็แปลว่าโจรอย่างเมืองเสียมเรียบของเขานี่ก็คือโจรเรียบ สยามเรียบไทยเรียบนะ คำว่าสยามเนี่ย ซึ่งเขมรนำไปแปลว่าโจรนะ ดังนั้นเขาจึงมาโพสต์คำว่าโจรสยามโจรสยามในเว็บของเราเนี่ย แล้วก็โจมตีสถาบันโจมตีอะไรมั่วไปหมดนะครับนะซึ่งก็ถือว่าเป็นคำที่รุนแรงมากนะที่ใช้ชื่อประเทศอื่นเนี่ยชื่อเก่าประเทศอื่นเนี่ยมาแปลว่าโจรนะครับแล้วก็ใช้เป็นตำราเรียนนะครับสอนลูกสอนหลานนะว่าประเทศไทยหรือสยามเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันแปลว่าโจรนะลูกหลานตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดงที่เรียนหนังสือมาเนี่ยก็จะเข้าใจคำว่าสยามนี่แปลว่าโจร แล้วก็สอนให้เด็กๆนี่เกลียดประเทศไทยมาตั้งแต่เด็กนะ นั่นแหละครับคุณภาพชีวิตของเขมรทุกวันนี้จึงเป็นอยู่อย่างนั้นนะ เข้ามาขอทานในประเทศไทยเอาก็ปันเรียนหนังสือนะครับมันจะไปเรียนมันจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะครับพอเรียนไปก็เอาสยามแปลว่าโจรเสียมแปลว่าโจรเอาเกลียดคนไทยอ้าวเกลียดคนไทยอย่างนั้นนะ แล้วมันมีปัญญาทำมาหารับประทานหรือครับ ก็เข้ามาเป็นขอทานที่ประเทศไทย และคอมเมนต์ประเภทนี้ก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับก็คือเข้ามาป่วนนะให้ลงมวยกัมพูชาชนะให้เรียกมวยไทยว่ากุนขแมร์ แล้วก็โพสต์คำว่าโจรสยามนี่มากมายหลายครั้งนะตอนแรกๆก็ลบไปลบไปนะ ก็ไม่ได้สนใจอะไรตอนหลังท้าวกาดำก็ได้ พูดขึ้นมาระหว่างที่โพสต์คลิปคลิปหนึ่งนะครับโดยท้าวกาดำได้พูดว่าก็มีชาวกัมพูชานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจำนวนมากนะ ก็คือพูดไม่รู้เรื่องนะบอกว่าทำไมไม่เอามวยกุนขแมร์ชนะมวยไทยมาลงทำไมต้องเอามวยไทยมาลงนะ อันนี้ก็คือพูดไม่รู้เรื่องอธิบายยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะก็คือจะให้เราเนี่ยเอามวยกัมพูชาชนะมวยไทยมาลงอย่างเดียวนะก็ต้องขอตอบว่าหาไม่เจอนะครับหายากนะอันนี้ก็เนี่ยเผอิญไปเจอคู่นี้นะเอาแก้วรุมจองเนี่ยเอามาให้ดูนะแล้วก็หุบปากนะครับนะ ที่นี่ประเทศไทยนะครับนะ คุณไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลนะไม่ใช่คิดจะพูดยังไงก็พูด คุณเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับคุณเป็นขี้ข้านะคุณอยู่ที่ซุ้มก่อสร้างนะครับนะ กรุณาหุบปากนะครับดูตัวเองรู้สถานะตัวเองนะครับท่านนะ เอานั่นเห็นไหมแก้วชนะตัว และจากข้อความนี้นะครับนะก็ได้มีคนไทยโลกสวยนะก็ต้องย้ำว่าเป็นคนไทยนะครับไม่ใช่เขมรจากการตรวจสอบเข้ามาโพสต์ว่าไอ้น้องเองไปด่าเขาว่าเป็นทาสเป็นขี้ข้าแบบนี้ เป็นการเหยียดหยามเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างร้ายแรง ถ้าสมมุติว่าคนไทยไปทำงานที่ต่างประเทศที่ฝรั่งที่ประเทศญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเขาเรียกเราว่าไอ้ทาสไอ้ขี้ข้าเราจะรู้สึกยังไง ตอนแรกก็จะตอบคืนหน่อยหนึ่งนะครับว่า คนโลกสวยในส่วนมากจะมาคู่กับคำว่าตอแหลนะครับจากข้อความที่พูดไม่มีคำว่าทาสนะไอ้ทาสนะครับนะ แต่เขาก็คือคนโลกสวยนะ จิตของพวกนี้ก็คือชอบเสี้ยม นำเรื่องเล็กๆมาขยายนะครับนะ ที่บอกว่าถ้าคนไทยไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วเขาเหยียดหยามว่าไอ้ทาสไอ้ขี้ข้าอย่างเงี้ย คนไทยจะคิดยังไง แล้วก็มีเสริมท้ายด้วยคำว่าคิดสิคิด ก็จะบอกว่าคนไทยไม่กักขระแบบนั้นครับ มนุษย์ในโลกนี้ไม่มีใครไปทำงานแล้วโดนเขาเหยียดหยามว่าไอ้ทาสไอ้ขี้ข้าไม่มี นอกจากการกระทำของพวกมันไงครับที่ด่าตัวของมันเอง ก็คือมันไปเที่ยวระรานเจ้าบ้านเจ้าของประเทศนะครับด่าถึงในหลวงด่าถึงสถาบันด่าถึงบรมราชินีนะครับรัชกาลที่9นะที่ว่าใส่ชุดไหม นี่มันส่งลิงก์เข้ามาให้ดูเลยนะครับนะเนี่ยมันส่งลิงก์มาให้ดูเลยก็เลยเข้าไปดูนะ แต่เสียดายที่ได้บล็อกข้อความมันนะแล้วก็บล็อกตัวของมันนะแต่ก็คิดว่าจะหาได้นะและมันก็ด่าใต้ภาพของสมเด็จพระราชินีนะครับที่ใส่ชุดไทยบอกว่าโจรสยามใส่ชุดเขมรและก็เชื่อว่าหลายท่านคงจะเห็นภาพนี้แล้วนะครับนะเพราะว่าท้าวกาดำได้นำไปลงที่บนเขมร3นะครับ แต่ว่าบนเขมรเนี่ยโดน YouTube แจ้งสถานะชุมชนไม่ดีนะครับและก็ลบไป ก็ต้องบอกว่าคนโลกสวยคนนี้นะครับนะก็เป็นผู้ดีนะ ท่าทางก็เป็นผู้ดีคล้ายๆเป็นคนรวยด้วยนะ ก็อยากจะบอกท่านนะครับนะ เมื่อท่านไปทำงานที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือประเทศอะไรแถวยุโรปแถวอะไรก็ช่างนะ ที่เขามีสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วคุณไปทำที่นั่นก็ต้องเรียกประเทศเขาว่าเป็นโจรด้วยนะ อย่างคุณไปทำที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องเรียกว่าโจรญี่ปุ่น นะ ก็เหมือนไอ้เขมรมาทำที่ไทยมันเรียกว่าโจรสยามไง คุณไปทำที่อังกฤษที่ไหนก็ต้องเรียกว่าโจรอังกฤษนะเรียกประเทศเขานะ แล้วคุณก็โพสต์ด่าสถาบันเขานะเอาไปทำอยู่คูเวตไปทำอยู่อะไรก็ช่างเนี่ยไอ้แถวไอ้ ทะเลทรายแถวอะไรเนี่ย แล้วก็โพสต์ด่าโพสต์ประนามประเทศเขาเนี่ยว่าเป็นโจรนะมาขโมยของประเทศไทยนะอันนี้หมายถึงตัวคุณนะ ก็คือไม่ทำอะไรแต่ทำมาหาแดกก็รับเงินเดือนเขานั่นแหละแต่ว่าโพสต์ด่าเขา ด่าถึงสถาบันด่าเอาโน่นน่ะสถาบันพระมหากษัตริย์ก็หาว่าขโมยของประเทศไทยอย่างเงี้ย และในเมื่อคุณปกป้องเขมรนะครับนะ คุณกล้าทำแบบเขมรไหม ฮะ ไปทำที่ประเทศอื่นนี่ทำแบบเนี้ยทำแบบเอาตัวอย่างแบบเขมรเนี่ยเอาความกลักขากความชั่วช้าเนี่ยเอาแบบเขมรเนี่ยไปโจมตีประเทศที่คุณไปอยู่นะฮะ ถ้าคุณกล้าทำรับรองว่านะครับคุณจะไม่ใช่อยู่แบบที่เขมรมันยังอยู่ได้นะ พวกที่มันโจมตีประเทศไทยโจมตีสถาบันอะไรมันยังอยู่ได้นะในประเทศไทยนะ แต่ถ้าคุณไปทำที่ต่างประเทศนะครับนะรับรองคุณโดนตัดหัวเสียบประจานที่กลางทะเลทรายนะ แล้วนี่ไปบอกว่าเขมรมาโจมตีประเทศไทยเนี่ย พอเราตอบโต้นะครับว่าก็ดันมาด่าเราเข้าข้างเขมร มาบอกเราคิดสิคิดนะหัดใช้สมองบ้างนะ ก็จะถามกลับนะว่ามึงใช้สมองส่วนไหนไปเข้าข้างเขมร เหตุผลที่บอกว่าเป็นก่อสร้างนะครับเอาก็คือเช็คไปเจอไอ้ตัวหนึ่งนะครับนะมันอยู่แถวบางบอน5นะแล้วก็เลี้ยงไก่ด้วยไอ้คนที่มันโพสต์นะเป็นเขมร แถวบางบอน5แล้วมันมีทะลุมาทางอะไรนะเพชรเกษม81นะ มันอยู่แถวนั้นนะครับเป็นหนุ่มอยู่ บ้านที่มันพักเป็นซุ้มสังกะสีนะครับ นั่นแหละเราก็มองออกว่าเอาไอ้ชิบหายมึงทำงานก่อสร้าง ก็เลยบอกว่ามึงเป็นขี้ข้านะมึงมาทำก่อสร้างนะ มึงอย่ามาโพสต์อย่างนี้นะ แล้วคุณก็ออกมาตอบโต้นะครับไอ้คนไทยโลกสวยนะออกมาตอบโต้ บอกว่าเราไปบอกว่าเขาเป็นทาสนะ ที่จริงก็ไม่ได้เอ่ยคำว่าทาสนะครับแต่ถ้าจะเอ่ยเรื่องทาสเป็นอะไรล่ะครับฮะ คุณมีปัญหาอะไร เอาก็อยากจะให้เสนอตัวออกมานะครับว่าเป็นตัวแทนในการปกป้องกัมพูชาที่โดนคนไทยด่านะครับ แล้วคุณต้องรับผิดชอบที่กัมพูชาด่าประเทศไทยทั้งประเทศนี่ว่าเป็นสยามโจรสยามแล้วก็ด่าในหลวงด่าอะไรมีหลักฐานครับ คุณกล้าออกมาไหมคนที่โพสต์เนี่ยฮะยืนยันตัวตนแล้วกล้าออกมาไหม กล้าออกมาปกป้องพวกที่ด่าไหม ฮะพวกเขมรไหมเอาแต่ถ้าจะพูดในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือคุณไม่รู้เรื่องราวนะครับก็คือไม่ได้ดูช่องนี้ประจำก็เลยไม่รู้ เรื่องอะไรเป็นอะไรนะ ก็อาจจะตะเวนไปโลกสวยตามเว็บตามช่องต่างๆนะพอไปเจออะไรนิดหน่อยก็ว้ายรับไม่ได้นะก็เข้ามาคอมเมนต์นะ แล้วก็ดันมาบอกว่าพี่จะสอนน้องนะคิดสิคิดหัดใช้สมองบ้างคิดสิคิดนะ จุดเริ่มต้นของพวกนี้นะครับก็คือโดนเมียด่านั่นเอง โดนเมียใช้ซักผ้าหรือโดนเมียข่มเหงรังแกนะ พอเมียออกจากบ้านไปหรืออะไรก็มาระบายนะตามเว็บตามคลิปช่องต่างๆนะ แล้วก็โลกสวยคอยด่าคอยข่มคนนั้นคนนี้นะว่าตัวเองนี่ฉลาดเลิศเลอทั้งที่มึงไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยนะครับที่มึงเข้ามาเนี่ย ก็คือคุณสมบัติของพวกโลกสวยนะครับนะก็จะสนใจแต่เรื่องเล็กๆนะก็คือเป็นพวกที่ชอบดึงดูดความสนใจ เพื่อจะโชว์ว่าจิตใจของตัวเองละเอียดอ่อนนะครับแต่ไม่ค่อยมีกาลเทศะนะ แต่อย่าให้พวกนี้ด่านะครับนะ ถ้าใครโดนพวกนี้ด่านะซวยยันวันตายนะเพราะมันไล่มาหมดทั้งโคตรทั้งอะไรทั้งสมัยชาติก่อนของเราเนอะนะ ก็อยากจะเตือนพวกโลกสวยนะครับนะถ้าไม่ได้ดูช่องไหนหรือดูเว็บไหนแบบต่อเนื่องนะครับคือมาเห็นแบบปลายๆนะ หรือคุณไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับว่าเขมรมาเคลมมวยไทยอย่างเงี้ย แต่ว่าตะเวนไปเว็บโน้นเว็บนี้นะแล้วก็คอยจับผิดคนนั้นคนนี้นะทั้งที่เขาคอมเมนต์เขาคุยกันเรื่องอะไรนะคุณยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ระวังนะครับถ้าไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรจริงๆเนี่ยอย่าเข้าไปเสือกกับเขาให้มากนะ ไม่งั้นจะโดนส้นตีน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ